สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำหัวข้อที่ว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่จะเฉพาะเจาะจงในแต่ละคลิป คลิปนี้แม่หมอจะเจาะจงถึงคนธาตุดินนะคะ หรือรวมไปถึงคนที่ราศีมังกรพฤษภแล้วก็กันด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากส่งถึงคนธาตุดินนะคะ หรือราศีมังกรพฤษภกันคือเรื่องใดคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ คุณอยู่ในสถานการณ์ไหนกันบ้าง ตอนนี้แม่หมอเห็นพลังงานของคุณได้เจอกลุ่ม ได้เจอผู้คนที่มีความคิดเหมือนกัน ได้เจอเหมือนกับพี่น้องหรือคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่เข้าใจคุณที่สุดอะ คุณอาจจะเข้าไปในกลุ่มในไลน์หรือในโลกโซเชียลต่างๆ แล้วได้เห็นข้อมูลที่คุณรู้สึกว่าเออนี่แหละคือข้อมูลที่คุณชอบ แล้วก็มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมาย มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แต่คนอื่นๆน่ะเขาไม่ได้มหัศจรรย์กับคุณ แต่แต่ตอนนี้คุณคุณได้ไปเจอคนที่มีความคิดเหมือนกัน มีทัศนคติที่เหมือนกัน แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น แล้วคุณพร้อมที่จะขับเคลื่อนหรือได้ความรู้ในสิ่งต่างๆไปพร้อมกับคนกลุ่มนี้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะวางไว้ตรงนี้ แล้วมาดูกันว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากส่งถึงคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลนะคะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้ ข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้ ใบแรกนะคะ ใบแรกบ่งบอกว่า คุณกำลังจะได้เจอ คุณกำลังจะได้เจอสิ่งแปลกใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่มันดู มันดูน่าสนใจ มันดูมีความท้าทายสำหรับคุณ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณสามารถที่จะส่งต่อ ส่งต่อสิ่งต่างๆที่คุณมีอ่ะ มันเหมือนคุณได้ไปเจอตลาด ตลาด เอ่อ มันเหมือนการค้าขายนะ แล้วแม่หมอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติคุณค้าขายอยู่ในตลาดเดิมๆอย่างเงี้ย แต่พอวันหนึ่งอ่ะ คุณได้ไปเจอตลาดใหม่ๆ ที่มันแบบ เฮ้ย ของอะไรมันเยอะแยะไปหมด ของอะไรที่เราไม่เคยเห็นเลยนะ ตลาดที่เราเคย เคยอยู่นั้นมันไม่มีเลยนะ เราได้ไปเจอตลาดอะไรที่มันกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้น การค้าขายอะไรที่มันแบบดูเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า โอเอซิส อะไรแบบนี้ คุณก็ไปเปรียบเทียบกันกับ อาจจะไม่ใช่การค้าขายก็ได้ แต่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งสิ่งนี้ เป็นอะไรที่ ที่มันดูตื่นเต้นแล้วก็แปลกใหม่ ตื่นตาตื่นใจสำหรับคุณ จิตวิญญาณนำทาง เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ แม่หมอจะใช้ไพ่หลายสำรับ อีกหนึ่งใบนะคะ วันนี้สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอยากจะส่งข้อความมาให้กับคุณ ที่แม่หมอเห็นก็คือการที่คุณจะได้ไปเจอ การที่คุณจะได้ไปเจอสเปซใหม่ๆ เขาเรียกว่าพื้น เขาเรียกว่าอะไร พื้นที่ พื้นที่ใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มาดูตื่นตาตื่นใจสำหรับคุณมาก แล้วสิ่งนี้ พื้นที่นี้จะทำให้คุณได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ท่านบอกคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นกับสถานการณ์ที่คุณกำลังจะได้ไปเผชิญ และจะทำให้คุณเข้าใจว่าคุณควรทำสิ่งใดก่อน ชีวิตคุณน่ะมันมีสิ่งใดที่ควรจะต้องทำ มันเหมือนการที่คุณได้ไปเจอตัวตนของคุณ คุณได้ไปเจอสิ่งที่คุณต้องการตลอดในตมาทั้งชีวิตอ่ะ คุณไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไร คุณโหยหาจากข้างในลึกๆอ่ะ แต่สถานการณ์ที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ย พื้นที่ที่คุณกำลังจะได้ไปเจอเนี่ย มันคือพื้นที่ที่ทำให้คุณได้เข้าใจ การที่บอกเป็นพื้นที่เนี่ยมันคุณต้องตีวงให้มันกว้างไป เพราะแม่หมออ่านไพ่พลังงานรวม อาจจะเป็นสถานที่อาจจะเป็นกลุ่มคน อาจจะเป็นเอ่อใดๆก็ได้อะที่ทำให้สามารถว่าคุณเข้าไปและคุณรู้ข้อมูลต่างๆทำให้คุณค้นหาตัวเองได้เจอ แล้วพอทีนี้คุณได้รู้สึกว่าเออตรงนี้มันใช่แล้วคุณได้มาสะกิดหัวใจของคุณเนี่ยเออคุณต้องการอย่างนี้แน่คุณมีความสุขกับสิ่งนี้แน่เนี่ยมันจะทำให้คุณดูมีออร่าขึ้นมามันจะทำให้คุณได้ค้นพบเสน่ห์ในตัวเองคุณจะได้เจอเสน่ห์ที่คุณมีคุณจะได้เจอความลึกลับความเพียบพร้อมบางอย่างความพิเศษบางอย่างในตัวคุณมันจะผุดขึ้นมาดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรต่อไปในช่วงนี้มันจะมีความพิเศษกับคุณมากๆหนึ่งในที่แม่หมอเห็นคือการที่คุณได้เจอตัวเองทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วทำให้คุณได้จัดระเบียบชีวิตของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นผ่อนคลายอะไรกับหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นในการที่จะต่อสู้อุปสรรคและปัญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอสถานที่ที่ดีกำลังจะได้เจอสถานที่ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณพึงจะได้ในตอนนี้เพื่อเป็นการก้าวไปสู่ในอนาคตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นที่แม่หมออยากจะแนะนำอีกเรื่องคือการที่เราไปเจอกลุ่มคนหรือไปเจอสถานที่ใดสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเรารู้สึกสบายใจเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ฟังข้อมูลตรงนี้หรือได้เรียนรู้สิ่งตรงนี้แล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็สบายใจทำให้ตัวเราเหมือนเบาสบายมากขึ้นไม่มีความทุกข์ความเครียดมากขึ้นกว่าเก่าตรงนั้นแหละคือเส้นทางที่คุณกำลังจะได้เจอให้คุณมองให้ชัดว่าตัวคุณมีความทุกข์มากขึ้นกับตรงนี้หรือเปล่าถ้าคุณมีความทุกข์มากขึ้นกับสิ่งที่คุณไปเจอแสดงว่าไม่ใช่สถานที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบอกแล้วนะสิ่งนี้จะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองมีความสุขมากขึ้นเบาสบายมากขึ้นแข็งแกร่งทางจิตใจมากขึ้นนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคนธาตุดินหรือคนราศีมังกรพฤษภหรือกันคุณจงมั่นใจว่าคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะได้เจอกลุ่มคนที่เขามีความคิดคล้ายๆกันกับคุณน่ะทำให้คุณได้มีความรู้ทางด้านสิ่งที่คุณต้องการที่จะรู้ได้มากขึ้นขอให้ไพ่แนะนำเพิ่มเติมสามใบนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าผู้อยู่เบื้องหลัง สัตว์คู่บุญ ศัตรูพ่ายแพ้ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมกับคุณเลยก็คือว่า สิ่งที่วิเศษที่สุดที่คุณจะได้ไปเจอเนี่ย บอกเลยมันอาจจะเป็นงานที่ช่วยเหลือคนอยู่เบื้องหลังก็ได้ หรือการทำความดีโดยที่ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องไปบอกใคร หรือกลุ่มนี้ หรือว่าชุมชนนี้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น โดยที่คุณไม่ได้หวังว่าจะต้องเห็นหน้าคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นจุดเชื่อมโยงให้คุณได้ทำความดีมากขึ้น และตรงนี้แหละเป็น เป็นสิ่งที่จะเป็นฐาน จะเป็นฐานของบารมี ฐานของบุญ เป็นสิ่งที่จะมาหนุนนำบารมีบุญของคุณให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น เพื่อว่าจะทำให้คุณเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆได้อะ มันโดยวิธีการต่างๆนานามากมาย อาจจะเป็นบุญ อาจจะเป็นกุศลภายในจิตใจของคุณที่เด่นชัดมากขึ้น เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายจิตใจคุณได้ สถานการณ์ที่คุณเจอทำให้คุณมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ทำให้คุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ดังนั้นคุณ คุณจึงเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆได้โดย โดยง่ายดายมากๆ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็สำหรับวันนี้ คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบ แล้วก็หวังว่าคุณจะได้เจอสถานที่ที่ดี กลุ่มคนที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี นำพาไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเจริญก้าวหน้าทางด้านจิตใจ แล้วก็หลายๆอย่างร่วมกัน ขอให้คุณเจอโดยเร็วไว และขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ